อ่ะ
เออจัดไปดีวะ
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
เออกติกาไงกติกากติกาตัวซ้ำกัน
มีตัวสำคัญแล้วก็อะไร
มีเออบ้านจบได้จบเลย
อ่าใช่
เอ อ กี่คิวไม่สนจบได้จบเลยนะครับคุณเอส เจอกู
จัดไป
ตัวอะไรว่ามา ตัวอะไรว่ามาเด้
ต้องตัวนี้เลย คุณต้องเป็นตัวนี้คุณโจ ตัวนินจาเนี่ย
นินจา
เออ
สโลแอดอะนะ
เออจัดมาดิ
จัดไปดีเบิ่มเบิ่มนะแบบคือเรือ
นี่มันจะได้สักแค่ไหนคุณใช้ skin ไหน
เอ้ยแม่นาคอยู่แล้ว
นะงั้นผมไปใช้ไม่ได้ ใช้นี่
เออเถอะ
เอ๊ะ
จัดไปดิ มาเร็ว
นี่ผมต้องช่วยคุณทำคอนเทนต์ป่ะครับเนี่ยนี่ผมต้องแพ้ป่ะครับเนี่ย
เฮ้ย
เออ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
โอ้คุณจะอ่อนเกินไปเลย สู้ผมไม่ได้ดิโจ
โอ้ชนะกูให้ได้ค่อยพูดนะเอ็ดนะ ปากดีจริง
ชนะ ชนะอยู่แล้วครับน้องๆพี่มองตั้งแต่ มีนบุรียันหนองจอกก็ไม่ใช่หนองหนองจอกยันบางนาผมก็ดูว่าผมชนะเนี่ย
บางนาอะไรวะ
ไม่มีเพจไงเพจ หน้าปลอมนี่หว่า ขอก่อนแล้วกันนะ ที่สามสิบห้าบาท ตีให้ตีไปตามตีไป
There are a lot of bushes here. Yeah. I won't give up.
นั่นแหละ
You're horrible. Yeah. I am a good wife.
เปี้ยง
ไม่มี damage ได้สัตว์
<laughs> เอ้ยทำอะไรอ่ะ
อะไร อะไรของคนวะเนี่ย
หยอกไม่เฉย อยากให้รู้นะว่ามีจักรจายเฉย อยากให้รู้นะว่าเล่นไม่เป็นเหมือนกัน
<laughs>
<laughs>
เออ เอ้ย
นี่ไง จื้อจื้อจื้อกัก
เออเล่นไงวะ
เอ้ยไอ้สัตว์
เอ้ย
แน่
เอ้ย
เออเอ้ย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 แน่จะต่อนะ
ติ๊กจัก
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
อ้าวชิบหายดิ
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ skill สองทำไรอ่ะ
<laughs> ดึงต้นไม้ไม่ทัน
เอ้ยนุ่น
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงไม่ถึงคนดึงมั่วคนดึงมั่ว
เฮ้ย เข็มขัดสั้น
กินกิน กินนิ่ม
เฮ้ย นี่มันศึกศักดิ์ศรีลูกผู้ชายนี่ว่ะ
นิ่มมาครับน้อง
เฮีย ใครแพ้ต้องกะ
ๆนิ่มมาครับน้อง
ไอ้เฮียใครแพ้ควานท้องไอ้สัตว์
ๆ <laughs> เดี๋ยวนั้นเป็นคนญี่ปุ่นนะ
เออไอ้เฮียนินจังอะ
<laughs>
เอ้ย
เฮ้ยแอนแน่แอนแน่แอนแน่ เออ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 ขอโทษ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 ครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยเฮ้ยตายตัด
ใครตายใครตาย
อ่อนให้เฉยครับ อ่อนให้เฉยครับน้อง
แม่ อืม
ๆเวน ดีมาก
เอ๊ะติ๊กติ๊ก
จึ๊ก
โอ้
เออเจ็บเจ็บเจ็บ
เจ็บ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 
เฮ้ยกูตายไหมเนี่ย
เนี่ยมันเอาเด็กอนุบาลมาต่อยกันเลย
โถ่ เล่นไม่เป็น
นี่
โดนหน้าโดนอยู่เนี่ย
ขอสักทีหนึ่งขอสักทีหนึ่ง
อันนี้วันนี้นี่วันนี้ดิอันนี้ดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราเที่ยวเที่ยวเราเที่ยว นี่ดินี่ดิอันนี้ดิ เอ้ยผมกลัวหัวดิ โดนโดนโดนขอโทษ นั่นแหละ เฮ้ยตายตายตัดตาย ผมบอกตีตาย
เด็กมันห้าวเด็กมันห้าวมะนาวมันแพงอย่างเงี้ยแหละ
เปรี้ยวจี๊ดอะเปรี้ยวจี๊ด เปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยว
อืมจัดไปดิ
ที่อ่อนขนาดนี้ลบความทิ้งดีกว่าครับ
เฮ้ย
แหม
โทษทีนะโทษ
รู้เยอะ รู้เยอะ เออ ไม่ต้องเอา
ไอ้
แต่
ไอ้ นี่นี่นี่เหล็กดาวกระจายเหล็กดาวกระจายอยู่นะเห็น จึ๊กจึ๊กจึ
จึ๊ก๊
กจึ๊กจึ๊ก
อะไรเสียครับน้อง
อ้าว
เฮ้ยเวิร์ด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 ขอโทษด้วย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยง่วงเฉยเลยว่ะ ง่วงเฉยเลยว่ะวัยรุ่น ให้เด็กไปก่อนให้เด็กไปก่อน
ไม่บอก
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซลเซียส แรงปืน สามสิบสอง อุณหภูมิความชื้น ยี่สิบสองนาฬิกา ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
อุ้ยตายไปเนี่ยโอ้โหรอดว่ะช้าไปนิดนึง
แตก
โถ่เอ้ย
ให้เด็กๆไปก่อน
เป่งจริง
ยี่สิบสองนะน้อง
แต่เด็กนี่มันถ่ายป้อมเก่งว่ะ
ๆจึ๊ก เอา จบได้จบเลยไงครับน้อง เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บหาวืดไปดิ
อ่าพูดเหมือนกัน เอ๊ะขอละ
เอ้ยสัตว์
ขอละกันยอมโดน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นี่ไงล่ะไงล่ะ
นี่
ผมแม่นนะครับน้อง
โอ้โห
ๆวะ
อ่ะอย่าลืมว่ะ
อะไร
อาจึก
อะไรครับเนี่ย
อาจึก อาจึก เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
สายว่านสายว่าน
มันเงียบแปลกๆ เอ๊ะมันทำอะไรอ่า
เอากดผิดไอ้เหี้ยกดผิด
ที่ไหนได้บิงนี่เอง
お前はもう死んでいる。何？
นี่เอง
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ โอ้ย
ที่ไหนได้มันบิงนี่เอง
กดผิดว่ะวุ่น
มันรีบออกบิงมาเพราะงี้นี่เอง ตี
ใครวะ เงี้ยเงี้ยเงี้ยเออเออเจ็บเจ็บ อยู่ใส่วะอยู่ใส่วะ
แม่
อ่อนขนาดนี้ เอ๊ะเอ๊ะเจ็บเจ็บเจ็บ
แม่ เล่นเล่นนินจานะไม่ได้เล่นลิงนี้อ่ะ
เล่นลิ้นเล่นลิ้นทำเล่นลิ้น
เฮ้ย
โอ้โหนิ่มว่ะนิ่มว่ะน้องๆนิ่มยังไงครับเนี่ย
เฮ้ยเด็กมันมีบิงแล้วว่ะ
นิ่มว่ะครับน้องๆนี่แน่
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เออ เออไอ้สัตว์
อะไรครับเนี่ย
เด็กกันไปก่อน
คิดว่าแน่ที่แท้ข้าวเหนียวติดฟันนี่ว่ะ
คิดว่าสเต็กไอ้สัตว์
ไหนได้ลาบ
ที่แท้ เออลาบ
ไอ้ยี
แน่เวืดไปดิ่เวืดไปดีเวืดไปดี
อะไรโอ้โหลาบอันนี้ลาบลาบจริงเอสอันนี้ลาบจริง
เฮ้ย เอ้ยเมื่อเมื่อทีสุดท้ายผมตีอะไรวะตีป้อมเหรอ
ใช่อันนี้ลาบจริงเอสของจริงเลย
ผมตีป้อมเหรอเนี่ยเป็นไปได้อะผมตีป้อมว่ะน้อง
อันนี้ของจริงเลยลาบไม่มีข้าวเหนียวผสมด้วยไม่ต้องหิว
ๆลาบเสยลาบเสย ใส่วะ ใส่วะ เฮ้ยอะไรวะ
อะไรคุณเนี่ยอะไรคุณเนี่ย
อ้าวทำไมผมตีทำไมผมตีคุณไม่โดนวะ
อะไรคุณเนี่ยไม่รู้ผมไม่รู้
ผมตีป้อมหรือผมตีอะไรเมื่อกี้
โอ้อันเนี้ยของจริงเลยเอส
อะไรวะ
ลาบจัด
อ๋อลาบจัด
ไม่ต้องรีบมาเอาป้อมผมหรอกเอส
ไม่หรอกครับน้อง
เอ้ยโดนไปดีเก็บมาดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเกาะต้นไม้เนี่ยเกาะต้นไม้ไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวก็วิ่งมาใส่ผม
ยังยัง เล่นลิ้นเล่นลิ้น
ไอ้ ตีสอง
เอ้ยตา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 ย เออ ไปละ
แหม่
แต่หน้าคุณคุณเป็นคนที่คุณมองว่ามีอะไร
แม่
เอออดเฉยว่ะวัยรุ่นอด อันไหนอันไหนเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ อ่อนจัง ไม่น่าต่อให้แปดต่อสี่เนี่ย เออเออ เออคุณคุณโกงผมหรอโด ไม่ออกวิ่งตาม ไม่ออกวิ่งตามนะครับเนี่ย
เฮ้ยตัวมันต้องออกอันนี้ตัวมันต้องออกของจริง
อ่ะเหรอ
เออ
承太郎。ディオ。ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。ほほう、では十分近づくがよい。
อ่อน
แม่
อ่อนขนาดนี้เล่นกับเด็กเนี่ย
ห้าวจริงๆ
เนี่ย อาจารย์ อะไรกดตาว่ะเขากดตาว่ะ เออ
อะไรครับเนี่ย
คุณมาได้ไงครับเนี่ยคุณโจ
อืม
ฉันจงเชื่อใจ ที่มาจากไหนครับเนี่ย อุบลหรือเปล่า
เฮ้ย ไกลเกินไกลเกิน
ไกลเกินเหรอฮะ
ไอ้จึกจักจึกจักไอ้รู้อยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ยมันอันตราย
จึก จึก จึกจึกเฮ้ยเจ็บว่ะ เออเออเออ
ใกล้ต้นไม้เนี่ยมันอันตรายเอส
นี่ไกลต้นไม้มันอันตราย
เอ้ยไปดีกว่า
ห้าวจริงๆห้าวจริงๆเลือดนิดเดียวแต่ห้าวจริงๆเลยนะตัวนิดเดียวตัวนิดเดียว
กลับดีกว่า
อ่าเป็นห้าว ที่ใส่วะอ้าวเฮ้ย ใส่วะ
เฮ้ย
ใส่ยืดใส่วะยืดใส่วะ
เฮ้ยมันรู้ได้ไงวะ แฮกแมปปะเนี่ย
ไอ้เสยเนาะ
แฮกแมปปะเนี่ย
โปรแฮกแบบโปรแฮกแบบ อะไรนะ
แฮกแมปปั๊มคำนี้อ่ะ
ใครอยู่บ้าน ใครไปไหนอะ เอาไปอยู่อู่อยู่ศูนย์อยู่ศูนย์ ใช่แล้ว ไปขอโทษขอโทษขอโทษ ไปตายเนี่ยตายเนี่ย โดนหลอก โอ้ยน้อง น้องอ่อนจังเลยครับเนี่ย ตัวปลอมกูไอ้เวร
อืมตัวปลอม
ก็ยังจะเอา
แน่นอน
กินแล้วครับ อ้อยอ้อย กินกับที่รักค่ะ รักที่รักตื่นยังคะ ที่รักตื่นยังคะเนี่ย เอ้ยเขาเกรียนแตกป้อมผมว่ะ อ่ะฮะ อ้อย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  เฮ้ยก็ผิดขอโทษขอโทษ อ้อย เขากลัวไม่ได้จบบ้าน โอ้ตีใหญ่เลย สนุกวะ
เอ้ย
<laughs> เขากลัวไม่ได้จบบ้านครับน้องแต่ damage เขาไม่ถึงครับน้อง
เอ้ย สวัสดี
เขาเลยต้องเดินถอยไปครับน้องๆ แหม เสียใจนะครับเนี่ย
ต้องล่าถอยไปซะก่อน
จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด อยู่ไหนครับเนี่ยอยู่ไหนครับเนี่ยเจอหน้า เนี่ยเนี่ยจึ๊กจึ๊ก จื้อว่ะ อ้าวไอ้เหี้ยตาย อุ้ย
อุ้ย หรือว่า
มิดเฉย
หรือว่า
มิดเฉย
หรือว่า
อ่า โอ้ไม่จบกับคุณโจ ตายก่อนคุณจะจบอ่ะ จริงเหรอเกมจบได้จริงเหรอจริงจบได้จริงเหรอครับน้อง
ใช่เปล่า
แต่มันขยับ พี่เป็นไรมันอยากพี่เอ้า
เอา เอา
แพ้เลย
เอา
แพ้เลยแพ้เลยครับเนี่ย
เฮ้ยไป ไปผ่าท้องนะ
แพ้เลยนะครับเนี่ย
ไปควานท้องนะไปควานท้องนะ